จะตามมาด้วยเรื่องของเงินถูกไหมครับเหมือนกับที่เราขายเราตลาดกรุงเทพกับตลาดอยุธยาเนี่ยเราเป็น single market เราใช้เงินสกุลเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นราคาสินค้านี่เราไม่ต้องมาต้องหารด้วยไม่ต้องมาคิดอัตราแลกเปลี่ยนอะไร เราขายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาเซียนจากปี 2015 ไปเนี่ยนะครับคือก่อนอื่นเราจะต้องทำให้มันเป็นต้องพยายามทำให้อย่างมากด้วยนะครับให้กลายเป็น single market ที่สมบูรณ์ให้ได้ซึ่งตอนนี้อย่างที่เมื่อกี้เมื่อช่วงแรกผมเล่าให้ฟังแล้วว่ามี2ส่วนที่เรียกว่ายังคะแนนต่ำมากก็คือเรื่องแรงงานนะครับแล้วก็เรื่องเงินทุนนะครับแล้วแรงงานที่เราควรจะต้องดูกันต่อไปคือแรงงานทั่วไปด้วยไม่ใช่เฉพาะแรงงานฝีมือนะครับแล้วก็เรื่องเงินทุนนั้นต้องทำการบ้านอีกเยอะมากเลยนะครับเพื่อให้ อย่างในเหมือนใน EU เนี่ยนะครับเงินทุนเนี่ยเขาตั้งเป้าเป็นเป้าหมายตั้งแต่ตอนที่เขาจะทำ single market เลยว่าเงินทุนจะต้องเสรีนะครับแล้วรวมไปถึงบุคคลด้วยนะครับของเราอาเซียนเรายังไม่คุยถึงเรื่องการเดินทางของบุคคลอย่างเสรี นะครับซึ่ง EU เขาเนี่ยการเดินทางของบุคคลธรรมดาทั่วไป natural person เนี่ยนะครับ เสรีเลยคุณข้ามจากฝรั่งเศสไปเบลเยียมไม่ต้องถือพาสปอร์ตก็ได้มี ID สักอย่างหนึ่งไม่ต้องเช็ค immigration เลย อย่างนั้นคือการเคลื่อนย้ายบุคคลอย่างเสรีนะครับซึ่งอันนี้เป็นการบ้านใหญ่เลยนะครับของอาเซียนข้อที่1อันข้อที่2นะครับอาเซียนจะต้องเปลี่ยนวิสัยทัศน์ ทุกประเทศนะครับผมเชื่อว่าณขณะนี้ประเทศส่วนใหญ่ในอาเซียนเนี่ยยังมีวิสัยทัศน์ว่า อาเซียนอื่นอีก9ประเทศเป็นคู่แข่งของเรานะครับอันนี้ก็คืออย่างที่เมื่อกี้คุณนรินทร์ได้พูดในตอนแรกว่านะครับถ้าเรามองเขาเป็นคู่แข่งเสมอเนี่ยอาเซียนไม่ก้าวไปที่ไหนหรอกครับนะครับเพราะฉะนั้นอาเซียนทุกประเทศต้องมองเขาว่านอกจากจะเป็นคู่แข่งนอกจากจะเป็นคู่ค้าแล้วเนี่ยจะต้องมองเขาเป็นคู่หูด้วย นะครับเพราะฉะนั้นอาเซียนจะต้องเปลี่ยนวิสัยทัศน์ตรงนี้ของทุกประเทศนะครับคนในอาเซียนด้วยกันนะครับเราถึงจะทำให้ตลาด single market อันนี้เนี่ยการเป็นอาเซียนเป็น AEC เนี่ยได้รับประโยชน์ทุกคนเท่าเทียมได้หมดใครที่อยากจะใช้ประโยชน์ใครสามารถที่จะใช้ประโยชน์ใช้ได้หมดนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นการกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันนะครับอย่างที่คุณนรินทร์บอกว่ายิ่งแข่งขันเท่าไหร่เนี่ยยิ่งทำให้ทุกคนดีขึ้นนะจริงๆแล้วนะครับถ้าเราไม่แข่งขันกันเลยฉันสบายมาตลอดฉันไม่อยากไปแข่งกับใครวันหนึ่งมีคนที่เก่งกว่าเข้ามาเนี่ยเราตายทันทีนะครับอันนั้นคือเรื่องที่2ที่อาเซียนจะต้องเปลี่ยนวิสัยทัศน์ในการมอง อันที่3ครับตอนนี้เนี่ยอุปสรรคที่พรมแดนเนี่ยเรากำลังทำให้หมดไปนะครับอย่างภาษีก็จะหมดไปอุปสรรคในการทำธุรกิจบริการหรือลงทุนก็จะหมดไประหว่างกันเนี่ยนะครับสิ่งที่อาเซียนจะต้องดูต่อไปก็คือเขาเรียกว่า behind the border issues สิ่งที่อยู่หลังพรมแดนคำว่าหลังพรมแดนนี่หมายความว่าอะไรก็หมายถึงกฎระเบียบภายในประเทศของเราเองแหละยกตัวอย่างเช่นนะครับเราบอกว่าเราจะอนุญาตให้คนอาเซียนอื่นเข้ามาตั้งธุรกิจบริการได้ แต่ว่าเวลาไปจดทะเบียนบริษัทเนี่ยใช้เวลาประมาณ50วันเนี่ยกว่าจะจดทะเบียนได้เนี่ยนะครับ มันถือว่าเป็นมันไม่ได้กระตุ้นให้เกิดธุรกิจขึ้นเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอาเซียนกำลังหันมามอง อีกจุดหนึ่งว่าเมื่อเราทำอุปสรรคระหว่างเราขจัดอุปสรรคระหว่าง border ระหว่างพรมแดนกันได้แล้วเนี่ย หลังพรมแดนอย่างพวกกฎระเบียบอะไรภายในของเราเอง นะครับที่เราใช้กับทั้งคนไทยทั้งใช้กับคนต่างประเทศเนี่ยอย่างเรื่องจดทะเบียนเนี่ยผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดเนี่ยนะครับมาจดทะเบียนบริษัทเนี่ยถ้าเราสามารถทำให้ได้ภายใน 5 ชั่วโมงคุณตั้งบริษัทได้แล้วอย่างสิงคโปร์ก็ทำได้ครับเพราะฉะนั้นสิงคโปร์เนี่ยนะครับเขาทำมานี้มานานแล้วตอนนี้เนี่ยอาเซียนอื่นกำลังพยายามที่จะวิ่งไล่เขานะครับทำตามอย่างที่ เอาสิงคโปร์เป็นตัวอย่างแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำตามมาคือมาเลเซีย นะครับ Ease of Doing Business Index ของมาเลเซียนั้นเนี่ยตอนนี้เขาอันดับที่17 18 ของเราอันดับที่ 17 เราก็คิดว่าเรายังเก่งกว่ามาเลเซียแต่ไม่ใช่นะครับมาเลเซียเขาขึ้นจากปีก่อนหน้านั้นเขาจาก 23 เป็น 18 ของเราลดจาก 16 เป็น 17 นะครับกำลังจะสวนทางกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่นะครับถ้ามองในประเทศไทยแล้วเนี่ยเราต้องปรับปรุงอีกเยอะเลยครับการปรับปรุงกฎระเบียบในการทำธุรกิจให้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นต้นทุนน้อยที่สุดอันนี้คือสิ่งที่ภาคเอกชนต้องการนะครับอันนั้นคือเรื่องที่3นะครับที่อาเซียนจะต้องหันไปดูภายในของตัวเองนะครับ อันที่4ครับเรื่องการขยายขอบเขตของอาเซียนออกไปนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์สุรชัยบอกว่า ตอนนี้อาเซียนเนี่ยนะครับกำลังคิดที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีสหรัฐเข้ามาแบบทำให้เราสะดุดทุกทีนะครับอย่างที่เมื่อกี้ TPP นั่นก็ใช่เรากำลังอาเซียนเรากำลังพยายามที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังว่าเรากำลังจะขยาย FTA ของเราออกไปเป็น 10+3 เอ่ย 10+6 เอ่ยเนี่ยนะครับระหว่างนั้นเนี่ยเราตัดสินใจไม่ได้ครับอาเซียนตัดสินใจไม่ได้มา2ปีแล้วแบบลังเลไปลังเลมานะครับถามว่าแล้วอาเซียนจะตัดสินใจได้ไหมก็ปรากฏว่าเจ้าจีนซึ่งเป็นคนที่สนับสนุนเรื่อง 10+3 ญี่ปุ่นสนับสนุนเรื่อง 10+6 ไอ้สองคนนี้มันก็รออาเซียนไม่ตัดสินใจทันทีก็ทนไม่ได้นะครับเมื่อปีที่แล้วเขาก็เลยทำ ข้อเสนอแนะขึ้นมาให้อาเซียนคิดบอกอาเซียนไม่ตัดสินใจทันทีก็เลยต่างคนต่างยื่นมาคนละฉบับนะครับ ให้อาเซียนว่าจะทำยังไงก็ทำไปเถอะรีบทำซะหน่อยนะครับอาเซียนตอนถึงขนาดนั้นได้รับข้อเสนอแนะ2ฉบับจากจีนอันนึงจากญี่ปุ่นนึงก็ยังตัดสินใจไม่ได้ นะครับ ก็ตอนนี้แหละครับอเมริกาเข้ามานะครับพยายามที่จะทำ TPP ที่ว่านี้เนี่ยมีอาเซียนเข้าไปนั่งคุยตรงนั้นแล้ว4ประเทศมีออสเตรเลียนิวซีแลนด์เข้าไปอีก2ประเทศญี่ปุ่นกำลังสมัครอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นใน16ประเทศที่เรากำลังจะคิดทำเขตการค้าเสรีเนี่ย6ประเทศหรือ7ประเทศเนี่ยกำลังจะนอกใจเราไปอยู่อีกวงหนึ่งแล้ว นะครับคือถ้าวงนั้นเกิดขึ้น TPP เกิดขึ้นเนี่ยไอ้13เอย16เอยไม่เกิดขึ้นแน่ งั้นตอนนี้เนี่ยคือเวลาที่อาเซียนจะต้องรีบแสดงว่าอาเซียนเรายังคิดที่จะทำขยายเขตการค้าเสรีออกไป การขยายเขตการค้าเสรีออกไปเนี่ยได้ประโยชน์ยังไงครับได้ประโยชน์ครับในเมื่อตลาดมันใหญ่ขึ้นแม้ว่าเราจะมี FTA อาเซียนจีนอาเซียนญี่ปุ่นอาเซียนเกาหลีแล้วเนี่ยนะครับแต่เวลาใช้จริงๆใช้ยากนะครับเพราะมันเป็นกฎระเบียบคนละอันกันนะครับอันนี้ถ้าในรายละเอียดเนี่ยมันต้องใช้เวลายาวผมจะบอกถ้าสมมติเราผลิตสินค้าตัวหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเราจะส่งไปจีนภายใต้อาเซียนจีนเรามีกฎระเบียบข้อหนึ่งเราส่งไปญี่ปุ่นเรามีกฎระเบียบข้อหนึ่งเราจะส่งไปเกาหลีก็มีกฎระเบียบข้อหนึ่งตอนนี้เนี่ยความพยายามของอาเซียนที่จะทำเป็น16นะครับ FTA 16 ประเทศเลยเนี่ยมันก็จะทำให้ปัญหาตรงนี้น้อยลงนะครับคือว่าผลิตสินค้ามาตัวหนึ่งเนี่ยส่งไปได้เลย16ประเทศเลย นะครับโดยใช้เงื่อนไขเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยคือสิ่งที่อาเซียนกำลังจะต้องทำนะครับแล้วปีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวแอบบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวอีก2 เดือน2 เดือน2 อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยนะครับรัฐมนตรีเศรษฐกิจจะเจอกันนะครับที่พนมเปญ เราจะประกาศครับว่าเรากำลังจะคิดที่จะทำเขตการค้าเสรีที่ใหญ่เกิน10ประเทศขึ้นไปแต่ตอนนี้จะไม่ใช่13ไม่ใช่16นะครับเราจะใช้วิธีว่าเราจะบอกว่าเราต้องการทำเขตการค้าเสรีแบบนี้นะอาเซียน10ประเทศคุยกันเอาแบบนี้ อีก6ประเทศใครมาพร้อมที่จะทำตามแบบนี้ได้เข้ามาเลย นะครับจะเป็น13 14 15 16แล้วแต่ นะครับแล้วก็ไม่จำกัดว่า13นี้จะเป็น13ไหนอาจจะเป็นจีนญี่ปุ่นแล้วก็ออสเตรเลียก็ได้ นะครับไม่ใช่จีนญี่ปุ่นเกาหลีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาเซียนเดี๋ยวอีก2อาทิตย์ข้างหน้ากำลังจะประกาศ นะครับว่าเราจะทำนะครับอันนี้ก็เพื่อที่จะ ไม่ให้กระแสของ TPP นั่นนะดึงเราหลุดไป นะครับอันนั้นอันที่4ข้อสุดท้ายครับผมคิดว่าอาเซียนจะต้องมานั่งคิดกันถึงเรื่องกลไกการบริหารในอาเซียนโดยมีสิ่ง3สิ่งอย่างน้อยที่สุดที่อาเซียนอาจจะต้องคิดแล้วก็ปรับปรุง สิ่งแรกคือเรื่องของการตัดสินใจกลไกการตัดสินใจที่ปัจจุบันจนถึงขณะนี้มาเนี่ยอาเซียนเราใช้วิธีเดียวคือฉันทามติ10ประเทศต้องยกมือโอเคถึงจะเดินได้อันนี้นะครับทำให้อาเซียนเราประชุมกันทั้งปีทั้งชาติก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เพราะว่าถือมีประเทศหนึ่งไม่ยอมยกมือเห็นด้วยไม่ทำอะไรเขาไม่ได้ครับเราจะต้องเกลี้ยกล่อมผมเข้าอยู่เป็นผอ.อาเซียนเนี่ย3 ปี 4 ปีครึ่งเนี่ยนะครับวาระการประชุมเนี่ยตั้งแต่ตอนเข้าไปตอนแรกจนตอนจบออกมาเป็นเลือกมาเป็นผอ.แล้วยังวาระเดียวกันเลยนะครับ เพราะตัดสินใจไม่ได้ทันทีครั้งนี้มีคนนี้ไม่เอาครั้งนั้นมีคนนั้นไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่ง